รีวิววิมานหนาม โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอ้ยกูไม่ใช่ เอฟ ซี นักแสดงคนใดเลยทั้งสิ้น ไม่รู้จักเจฟด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาร้องเพลงอะไรหรือเขาทำอะไรครับ เพิ่งมารู้ก่อนดูได้ไม่นานว่าอ้าวเขาเขาดังนี่หว่าที่เป็นนักแสดงใหม่หรืออะไรด้วยซ้ำ
ที่ผมเกริ่นแบบนี้ไม่ได้แปลว่าผมจะว่านะครับ เพราะหนังมันดี
ฟังนะครับผม งานภาพ แสงเสียงดีนะครับผมในเรื่องของงาน production นี่โอเคเลยนะ การตัดก็ smooth ดีเออ ซาวแท็กก็โอ้โหเฮ้ยตื่นตาตื่นใจมากนะครับผมแล้วก็นักแสดงทุกคนเล่นดีนะครับผมไม่มีใครเล่นได้เคอะเขินบทโอเคเลยบทนี่หืมตัวหนังมันมีความเล่าเรื่องด้วยภาพอยู่พอสมควรครับ เพราะฉะนั้นฉากหนึ่งฉากครับมันเหมือนการ spoil เนื้อเรื่องทั้งเรื่องเอาไว้แล้วอะแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มันเกินความคาดหมายห้วงท้ายๆ ชอบสนุกตอนแรกมันเหมือนข้อเสียนะ คือบางช่วงมันดูเอื่อย แต่คุณต้องไปดูเองครับผมว่าไอ้การเอื่อยนั้นอ่ะมันเอื่อยเพื่อสร้างแรงส่งไปให้ฉากสำคัญจริงๆ ชอบตัวผมชอบเลย มันคือหลานม่านะเวอร์ชั่นที่ปั้นมากขึ้นคล้ายๆกันนะ มีคนแก่แล้วก็ลูกหลานแย่ง อันนั้นแย่งบ้านใช่ไหมอันนี้ก็แย่งสวนทุเรียนกัน เออ สนุกสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกสนุกมากเนื่องด้วยเอ่อมันมีข้อเสียผมคือเรื่องของอ่า ซี จี หนอน จริงๆมันก็เล็กๆน้อยๆครับ แต่มันก็คือข้อเสียครับ ตัวละครบางตัวที่บทค่อนข้างแบนตัวเดียวคือตัวร้ายมันค่อนข้างจะจบปิดไปนิดนึงมันจบปลายเปิดน่าจะดี ก็มาถึงการให้คะแนน นี่ไม่ใช่คะแนนประชดประชันนะครับ สิบเต็มสิบครับล้อเล่นครับ คือ แปดจุดห้า คะแนนครับ